สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาทำเมนู น้ำจิ้มซีฟู้ด วันนี้ มื้อนี้ก็สิเป็น อาหารทะเลเลยเนาะ มาเริ่มตำกันเลย ตำ น้ำจิ้มซีฟู้ดเนาะก็จะมีกระเทียม พริก เครื่องปรุงผงชูรส น้ำตาลอยู่ในนี้แล้ว น้ำปลา มะนาว เริ่มกันเลย อันดับแรกก็ใส่กระเทียมลงไป ตามด้วย พริก ตามใจชอบ ตามด้วย เครื่องปรุงผงชูรสน้ำตาล อันนี้น้ำที่เยอะๆนี่คือน้ำตาลนะคะ ไม่ใช่ผงชูรสนะ มาแล้วแล้วก็ ตำ ให้ละเอียด ตำให้ละเอียด ก็จะประมาณนี้ จากนั้นเราก็ ตำละเอียดแล้วเนาะ ส่วนผสมข้างในนี้ก็จะเป็น น้ำตาลแล้วก็ผงชูรสผงปรุงรส แล้วก็พริกกระเทียม ตำให้ละเอียดแล้วใช่ไหมแล้วก็ เติมน้ำปลา เข้าไป เติมน้ำปลา เราก็จะใส่เยอะหน่อยเพราะว่า อาหารทะเลเราเยอะ <laughs> อะไรกุ้ง เดี๋ยวรอ น้ำพริก แล้วก็เติมมะนาว บีบมะนาวลงไป จากนั้นก็บีบมะนาวเสร็จแล้วก็คนคนคน แจ่วส้ม แจ่วส้ม เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ น้ำจิ้มซีฟู้ดหรือ ภาษาอีสานก็แจ่วส้มเนาะ ก็เหลือแต่เอา ปลาหมึก กุ้งไปย่างแล้วก็กินพร้อมกินเลย